ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ปีทุกปีครับ ฝากทางจังหวัดทางเขตช่วยดูแลด้วยนะครับ แล้วก็ อีกทางหนึ่งเสนอมาทางราชประชาก็ได้ ดูที่ว่ามีช่องทางไหม ถ้ามีช่อง
นายอำพล พงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา มีความยินดีที่ ท่านองคมนตรีและ
ราชประชานุเคราะห์ 11 เมื่อวันที่ 10 มกราคม หนึ่งที่ทำให้คะแนนลดลงค่ะการตรวจ ATK เตรียมความพร้อมต่างๆนานานะคะ เปิด ทางผู้ปกครองนะคะก็อนุญาตให้นักเรียนชั้นป.6 มาเรียนที่3ขึ้นไปนะคะวิชาที่ สูงสุดเลยนะคะก็คือวิชา
หลังพระบาทสมเด็จพระบรมชนก
ในส่วนของเรียน อยู่ในเขตบริการ
กรรมการมีอะไรจะถามไหมครับ
บ้านพักครูเนี่ยจะสร้างบริเวณไหน
บ้านนักเรียนนะคะก็จะให้คุณครูเนี่ยเอารถออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ที่ติดโควิดบ้างไปเยี่ยม นักเรียน
นี้ได้งบมาเท่านี้ก็จะให้อันนี้ให้อันนี้ให้อันนี้ นะครับที่ถามเมื่อกี้นี้เป็นอย่าง
ของการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะคะ ในปีการศึกษา2
สร้างในแบบปีครอบครัว
ซากปรักหักพังนะคะแล้วก็เป็นแหล่ง